เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับสำหรับหัวหน้าหนุ่มรูปหล่อจากวงหมอลำคณะใจเกินร้อยพี่บอยศิริชัยนั่นเองนะครับซึ่งล่าสุดนะครับได้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงฆ์คณะรัฐประศาสนศาสตร์นะครับซึ่งพี่บอยเองก็ได้แต่งตัวในชุดนักศึกษาหนุ่มรูปหล่อนะครับเพื่อถ่ายรูปเตรียมจบการศึกษานั่นเองนะครับทำเอาแฟนๆแห่แสดงความยินดีเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งพี่บอยได้ให้ข้อมูลนะครับผ่านทางวิดีโอคลิปว่าเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงจะนำข่าวมาแจ้งแฟนคลับแฟนเพลงอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับพี่บอยมากๆเลยนะครับแล้วก็ในลุคนักศึกษาหนุ่มนี่ทำเอาบรรดาแม่ยกแล้วก็สาวๆใจละลายกันเลยนะครับและก็ที่ต้องพูดถึงกันนะครับก็คือในโมเมนต์ที่ดาวแห่งวงหมอลำคณะใจเกินร้อยนะครับก็คือคุณยายวึ่งได้ทำวิดีโอคลิปแล้วก็มาแสดงความยินดีกับหัวหน้าบอยศิริชัยเนื่องในโอกาสจบการศึกษานะครับเป็นโมเมนต์ที่เรียกได้ว่าสุดฮาสุดเกรียนเลยนะครับผมนำวิดีโอมาฝากคุณผู้ชมได้ฟังได้ชมกันนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับช่องนี้เป็นช่องใหม่นะครับขอบคุณข้อมูลดีๆแล้วก็วิดีโอเครดิตจากเพจหมอลำคณะใจเกินร้อยด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมวิดีโอคลิปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นจั่งใดน้อมื้อนี้ สระแก้ว อ้ายมาไปน้อ มื้อนี้คือสิแม่นวันธรรมดาอยู่ดอก บ่แม่นวันศีลดอก ไปเล่นนำเลาก่อน คันแม่นวันศีลบ่ไปใกล้ดอก คันแม่นวันธรรมดาไป ไหว้พระแล้วเป็นจั่งใดน้อ จิตใจคุมื้อนี้เป็นจั่งใดน้อมื้อนี้น้อ มันคือหันหลังใส่ขี้ลี้คือจั่งปิ้งปลาหลดแท้ <coughs>
นะเอาอีหล่า
จ๊ะ อ้ายกินข้าวแล้วบ่
เรียบยังหัวก็มาฮ้อนไหว้พระแล้วก่อน
บ่
โอ้ย
มื้อนี้คือจั่งยิ้มแย้มแจ่มใสแท้ คือผิดปกติแท้
<laughs> อารมณ์ดีเนาะเบิ่งใส่ใส่สุด ใส่สุดถอดออกซื้อดินี่
โอ๊ย สุด
เห็นบ่ถ่ายรูปใส่เนคไทใส่หยังเห็นบ่
เสื้อ ป๊าด เสื้อก็รีดอย่างดี มาเสื้อคืองามแท้
ซุมื้อบ่รีดเด้
ซุ มื้อนี้ผิดปกติอยู่เดะ อ้ายไปเฮ็ดอิหยังมา
เอาถ่ายรูป
ถ่ายรูปเฮ็ดหยัง
<laughs>
คือยิ้มเนาะบัดนี้
เอาถ่ายรูปสิจบปริญญาตัว
ฮะ
เอาสิจบปริญญาแหม
ปริญญาหยัง
เอากับปริญญาตรีนี่ล่ะ
ปริญญาตรี
แม่นบ่แม่นปริญญาใจดอก
เอ้า เอาอ้ายไปเรียนแต่เหิง
<laughs> เอาก็เรียนเรียนทางออนไลน์นี่เด้เบิ่งยามเรียนอ้ายบ่ได้หลับบ่ได้นอนเด้อ้ายอ่านหนังสือ
บ่
เออก็เรียนยามฮอดยามไปสอบเราก็ไปสอบ
เอ้า
ก็เรียนตามหลักสูตรปกตินี่ล่ะเรียนมาสี่ปีแล้วเดี๋ยวนี้สิจบแล้วนี่
ฮะเรียนคณะอิหยัง
ฮะ
เรียนคณะหยัง
คณะหยังน้อบัดนี้ อันประสาทประสาทนั่นแหม
ประสาทศิลป์ ป๊าด อ้ายเรียนจบประสาท ประสาทศิลป์
เดี๋ยว อ้ายจื่อบ่ได้อ้ายไปหาซื้อคณะอ้ายก่อนเด้อ
โอ้ย เรียนจนว่าจบปริญญาบ่รู้จักว่าเจ้าของเรียนคณะอิหยัง แต่แต่ว่าคณะใจเกินร้อยเด้อ วาย
บ่แม่นมันอ่านยาก มัน
ภาษาหยัง ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
กับ <laughs> ภาษาไทยนี่ล่ะคณะรัฐศาสนประสานศาสตร์
อิหยังเกาะ คณะอิหยังเกาะ คณะภาษาศาสตร์ ภาษาธรรมศาสตร์ โอ้ย เขาตั้งอยู่ไสโรงเรียนนี่
ไอ้เรียนวิไลสงฆ์แหมเรียนวิไลสงฆ์สารคาม
พระอั่นบ่
ฮะ
เรียนพระอั่นบ่ สูงหยัง
เอาก็เรียนวิไลสงฆ์ซื่อๆแต่ว่าบ่ได้เป็นพระ อย่ามาสอนนั่นสอนนี่หลาย
เอาก็อยากรู้จักเห็นยิ้มแย้มแจ่มใสผิดปกติซั้นดอก คนเราคันผิดปกติก็สิมีหยังเกิดขึ้นในหัวใจ
เรียนรัฐประศาสนศาสตร์ หูจักไป
รัฐ รักษา
บาบาเบิ่งกันน่ะรัฐรัฐรัฐประศาสนศาสตร์
รักภาษาศาสตร์ รักภาษาสารศาสตร์ศาสตร์
รัฐประศาสนศาสตร์
รัฐธรรมศาธรรมศาสตร์
รัฐประศาสนศาสตร์
รัฐประศา
สนศาสตร์
ธน ธนศาสตร์
สนศาสตร์
ธนสาร
โอ้ยบ้าไหม รัฐ
เรียน เรียน
รัฐประศาสนศาสตร์
เรียนจบคณะรัฐประ
รัฐประศาสนศาสตร์
รัฐประศาสนศาสตร์ เป็นหลักสูตรใหม่บ่
โอ้ยเจ้าบ่ได้ เจ้าเรียนจบมอใดปริญญาใด
ม.สี่ ป.สี่
เอกหยังวิทย์คณิตติ
มันบ่มีเอกเดะ
ติแต่กี้เอาแต่กี้บ่มีเอกมีหยังติ
บ่ บ่มีเอกมีโทหยัง
เรียนไปจั่งใดเอา
เอ้า ฮอด ป.สี่ นี่สิจบนี่ครูประจำชั้นต้องบอกหนึ่งแล้วแต่ละปีเดะหนึ่งไปหาของขี้กะปอมมาให้ครู
<laughs>
สองไปหาตัดเสาล้อมรั้วโรงเรียน เสามันเป็นเสาไม้
เอา เอาบ่ได้เรียนกอไก่กอกาติ
เรียน
คือสิได้ไปคล้องกระปอมบ่ได้สอบได้หยังติ
อัน เอาอัน มันมันมันเป็นประเพณีเป็นธรรมเนียม
โอ
แล้วเอาไก่ให้ไปให้ครูประจำชั้นไก่แรกเขาได้ว่าไก่แรกออกแหม
้ โอ้ โอ้ไก่แรกออกนี่มันมีอีหลีตัวนั้น
นี่ ไก่แรกออกหรือว่าซั่นผู้ลางคนก็ไปหาตัดเอาเสาเสาแหมเสาไม้แหมตัดไปครูแต่กี้เพิ่นบ่ลักมีสงวนป่าตัดป่าเดะ
อืม เออบ่บ่มีป่าสงวน
บ่ไปตัดเอาอย่างเดียว
อีหล่าเอาหยังแลกออก
อีหล่าก็ไก่แล้วล่ะ
ติ
ขอไก่นำพ่อได้ตัวหนึ่งแล้วไก่น้อยไก่น้อยตัวหนึ่งก็ไม่
ก็เลยได้จบป สี่
ก็จบ ป.สี่
แล้วบ่ได้ต่อปริญญาติ
บ่ปริญญาหยังเฮ็ดนานี่แหล้ว
เอาคือว่าเรียนสาขาอีหยังอยู่ซั่นน่ะ
สาขาเศรษฐศาสตร์บ่
<laughs> อันนี้เรียนเองติ
เรียนตั้งเอาตั่ว <laughs> ตั้งเอามหาลัยเซ็กศาสตร์พู้นแหล้ว
ปาด
บ่แม่นเซ็กส่วนเดะ
อืมคือว่าเว้าภาษาอังกฤษก็ได้
เอาก็เว้าไปตามว่านั่นล่ะ
เอาได้อีหลีแม่นบ่
ก็ว่าไปโลดแหล้วเนาะ
เอาสมมุติว่ารายรายงานตัวภาษาอังกฤษดู
My name is วึ่ง
เออบอกหมายถึงรายงานตัวบอกบ้านอยู่บ้านเกิดเมืองนอนอีหยังสิแหม
มันก็เว้าไทยนี่ล่ะแต่เว้าไทยก็บ่ไทยถูกอยู่
เอาสมมุติว่ามามาหาอ้ายมาทักทายอ้ายเจอกันใหม่ๆนี่ทักทายแล้วก็ถามข่าวเป็นภาษาอังกฤษดู
Hello อ้าย <laughs> Hello อ้าย
อีหยังอีก
You You see I ไหม
เขาบอกว่า how are you ไปว่าซั่นติ
How ก็สิว่าคุณเป็นใครเนาะ
เออ
You see
How are you สบายดีบ่เนี่ยแหมทักทายกันแหม
ดีก็ good ตั่ว Happy good
โอ้ยบ่ได้เลี้ยงได้เล่าอีหยังบัดนี้มื้อนี้สรุปแล้วเจ้าย่างมาหาข่อยนี่แม่นข่อยถามเจ้าหรือเจ้าถามข่อยนี่
ไหม โอ๊ย สรุปแล้วก็อยากมาเล่นนำซื่อๆนี่ล่ะคิดฮอดนี่ว่าเป็นหยังเป็นคือยิ้มปุยิ้มปุ้ยแท้มื้อนี้เป็นวันศีล
มื้อนี้อารมณ์ดีมื้อนี้อารมณ์ดี
มื้อนี้อารมณ์ดี โอ๊ยตั้งหลักผิดว่าแต่เก่าคันว่าอารมณ์ดีสิยืมเงินเบิกเงินแต่ว่ามื้อนี้บ่เบิก
บ่ต้องเบิกดอกมื้อนี้
บ่เบิกดอก
บ่เบิกบ่เบิก
บ่เบิกดอก
บ่เบิกบ่ให้ผิดกันมื้อนี้ให้มันมีมื้อดีจักมื้อแหน่ อ้ายสิไปรีวิวให้นี่ก่อน
ฮะ อิหยังเกาะ
อ้ายสิไปรีวิวให้สปอนเซอร์ก่อน
รีวิว
เออ
แปลว่าถ่ายรูปบ่
แม่น
โอ้รีวิวแปลว่าถ่ายรูปไปถ่ายเป็น อะไรคอนเสิร์ตบ่
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ๊ยเจ้าก็ได้เนาะ
ไปไปแค่นี้ละ
บ่ <laughs> จบหยังก็บ่รู้จัก จั่งว่าเจ้าของ ภาษาศาสตร์ภาษา จบมหาลัยภาษาศาสตร์ จักว่าภาษาศาสตร์